สวัสดีค่ะ วันนี้จะไปฉลองคริสต์มาสกันที่ร้านพี่เจเน็ตเขียวเตี๋ยวเรือ ไป
ออกเดินทางกันค่ะ เข้าซอยวัดลาดปลาดุกมาเลย
เราก็เลี้ยวเข้าไปเลยค่ะ
ถึงแล้วค่ะ ที่นี่เลย มาปุ๊บเจอเจ้าของร้านเลยค่ะ
อันนี้ลำไยจากพี่สาวค่ะ อันนี้เซียนหวยเซียนหวยต้องดูเลยนะคะกดติดกดเทปไปค่ะ
พักเรื่องหวยเรามากินของอร่อยกันค่ะ มาแล้วก็สั่งเลยค่ะ ยำหมูยอกุ้งสด
เออ ไม่กินแล้วนะ อร่อย อร่อยชิบหายอร่อย ชิ้นใหญ่มาก กุ้งตัวใหญ่สดเด้งอร่อย ร้อยน้ำยำกันร้อยคือเพชรไรแรงอ่ะ ถ้ามีปีสก๊อตคือพี่แจ็คบอกใช่เลย คิมิโคโม คิมิโคโม มาฉลองคริสต์มาสไง
และนี่คือชุดที่พี่ๆแซวค่ะ เพื่อนๆว่าเป็นยังไงกันบ้าง
ก๋วยเตี๋ยวเรือมาแล้ว เห็นถึงความนัวไหมคะ เห็นถึงความนัวไหมคะ อันนี้ไม่ปรุงอะไรเลยนะ เห็นถึงความหนึบไหม เป่าก่อน มันเจ้มจนมากเลยที่ไม่ต้องปรุงอร่อยไม่อวยค่ะ จริงๆเพราะว่ามากินตลอดเธอมันเลิศ น้องเลยค่ะ ภาษาใต้เขาเรียกชามแววค่ะคุณขาแววจริงค่ะเดี๋ยวให้ดูหลักฐาน บอกแล้วไม่อวยค่ะนี่เธอมันไม่มีเศษซากอะไรให้ดูเลยเพราะว่ามันแวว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 มันร้อยเธอค่ะ ร่อยแบบไม่อวยนั้นต้องมากินนั้นเธอเลิศ